ขอบคุณนะคะ เชอรี่ แพมและรุ่งนะคะ ไปด้วยกันค่ะวันนี้เช้าวันเสาร์ เช้าวันเสาร์ที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช้าแห่งสติค่ะ ไปกัน ขยับร่างกายให้อยู่ในท่วงท่าที่สบายๆ นั่งนอนหรือทำกิจการงานใดๆอยู่นะคะ เราสามารถฝึกร่วมกันได้ให้มีสติรู้ อยู่กับลมหายใจ อิริยาบถใดก็สามารถอยู่กับลมหายใจได้ เมื่อเราหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ทำกายสังขารให้รำงับอยู่หายใจเข้า ทำกายสังขารให้รำงับอยู่หายใจออก กายสังขารก็ไม่ปรุงแต่งนะคะ สลัดอารมณ์สลัดความคิด จิตมีกำลังเมื่ออยู่ที่กายอยู่กับลมหายใจจดจ่อเรื่องเดียว เราจะเริ่มนะคะเคลื่อนไหวร่างกายสักเล็กน้อยก่อนที่จะไปฝึกหายใจกัน คอของเราตรงไว้นะคะ ผ่อนคลายใบหน้าและลูกในตา หายใจเข้าสบายๆก่อน หายใจออกหมุนคอไปทางด้านขวาให้สุดทางขวาสุดทางด้านขวา เมื่อเราหันไปขวาแล้วรู้สึกอาการ ได้ยืดข้างคอด้านซ้ายและกล้ามเนื้อรอบๆคอของเราข้างซ้ายกับต้นคอด้านหลัง หายใจเรื่อยๆค้างไว้ก่อน สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หายใจเข้ารู้ตัว หายใจออกค่อยๆเคลื่อนคืนศีรษะกลับมา หน้าตรง หายใจเข้ารู้ก่อนหันซ้าย หายใจออกหมุนคอไปซ้ายหันหน้าไปซ้ายสุดทางซ้ายค่ะ รู้อาการบิดอาการยืดจับคางขนานบ่าซ้าย คางไม่ชัดคางไม่กดให้ขนานไว้นะคะ หายใจสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองหายใจเข้ารู้ตัว หายใจออกค่อยๆเคลื่อนคืนศีรษะกลับมา หน้าตรง ประสานมือซ้ายขวาหนุนรองใต้ส่วนโค้งกะโหลกศีรษะไว้ ประสานมือแล้วก็หนุนรองใต้ส่วนโค้งกะโหลกศีรษะไว้นะคะ หายใจเข้ารู้ หายใจออกสองมือค่ะพยุงศีรษะแล้วผลักขึ้นมาโค้งคอเก็บคางมาที่ลำคอข้างหน้าคางท่าหายใจเข้าออกเรื่อยๆ สิบ เก้า เขม่าท้องนิดหนึ่งได้ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองหายใจเข้ารู้ค่ะ หายใจออกลดศีรษะวาง หันหน้าไปทางด้านขวา สี่สิบห้า องศาหายใจเข้ารู้ตัว หายใจออกพยุงศีรษะผลักขึ้นมาทางด้านขวาให้คางจรดกับกระดูกไหปลาร้าฟาดทางด้านขวา นะคะ จะรับรู้ชัดเจนว่าได้ยืดต้นคอด้านหลังฟากทางด้านซ้าย หายใจเรื่อยๆ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองหายใจเข้ารู้ตัว หายใจออกลดศีรษะวาง หันหน้าไปทางด้านซ้าย สี่สิบห้า องศาทางซ้ายหายใจเข้ารู้ หายใจออกพยุงศีรษะแล้ว ให้คางมาจรดกระดูกไหปลาร้าทางด้านซ้าย รับรู้ชัดเจนยืดกล้ามเนื้อคอด้านหลังฟากทางด้านขวาหายใจ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองหายใจเข้ารู้ตัว หายใจออกลดศีรษะวางคลายมือออกจากข้างหลังกะโหลกศีรษะลดแขนลงข้างลำตัว ปิดริมฝีปากประกบสนิทฟันบนฟันล่างประกบกันไว้ด้วยจากนั้นเชยคางขึ้นยืด บริเวณลำคอด้านหน้า ค่อยๆให้ปลายคางชี้ขึ้นไปหาเพดาน ปลายคางชี้ขึ้นไปหาเพดาน รับรู้กระชับลำคอด้านหน้า ยืดแอนกล้ามเนื้อคอด้านหลัง หายใจเข้าออกเรื่อยๆ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หายใจเข้ารู้ หายใจออกค่อยคืนศีรษะกลับมากระทั่งหน้าตรงค่ะ ไปกันต่อหน้าตรงแล้วค่ะ มือขวาข้ามศีรษะแตะข้างศีรษะเหนือใบหูซ้าย มือขวา ข้ามศีรษะแตะข้างศีรษะเหนือใบหูซ้ายนะคะข้ามไปแล้วก็แตะ หายใจเข้า หายใจออกดันศีรษะเอียงมาขวา เอียงมาขวาสุดแล้วนะ รับรู้ชัดเจนข้างคอด้านซ้ายยืดอยู่รู้ตัวหายใจ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หายใจเข้ารู้ หายใจออกค่อยเคลื่อนศีรษะกลับมาลดแขนขวาลง เปลี่ยนมาเป็นมือซ้ายข้ามศีรษะแตะข้างศีรษะเหนือใบหูขวา หายใจเข้ารู้ตัวหายใจออกดันศีรษะ เอียงมาทางซ้าย ให้ใบหน้าขนานกับกำแพงที่อยู่ด้านหน้าเรานะคะ หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ ค่ะ ตอนนี้ถ้าเกิดใครอยู่ในท่านอนก็คือ ใบหน้าต้องขนานกับเพดานเนาะ หายใจ สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หายใจเข้ารู้ตัว หายใจออกเคลื่อนศีรษะกลับมา ลดแขนข้างซ้ายลงข้างลำตัว ปล่อย แขนสบายๆขยับบริเวณคอบ่าไหล่ให้โล่งๆเลยตอนนี้ ตอนนี้เราทำเคลียร์พื้นที่ของช่วงคอบ่าไหล่เพราะเราอยากจะฝึกหายใจนะ เราจะไปหายใจเข้าออกกันแบบมีสติรู้ จิตรู้อยู่ที่ลมหายใจ สี่ต่อแปด ตั้งใจไม่มากไปไม่น้อยไปพร้อม เริ่ม หายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หายใจออก แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้าหนึ่งสองสามสี่ หายใจออกแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง หายใจเข้าหนึ่งสองสามสี่ หายใจออกแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งอีกสองรอบหายใจเข้าหนึ่งสองสามสี่ หายใจออกแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง หายใจเข้าหนึ่งสองสามสี่ และหายใจออกแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง พักสักครู่ หายใจตามธรรมชาติหายใจสบาย ผ่อนคลายใบหน้าถ้ารู้สึกว่าเออตั้งใจแล้วมันหน้าเริ่ม ตึงๆนะฮะ ไม่ได้ตึงกระชับนะแบบว่าตึงๆอ่ะ ให้เราแบบผ่อนคลายหน้านะยิ้มที่มุมปากเล็กน้อย เอาละเราจะไปกันต่อเราจะมีหยุดหายใจด้วย รีแลกซ์ไว้ ตั้งใจไม่มากไม่น้อยทางสายกลางพอดีพอดี หายใจเข้าสี่หยุดสี่ออกแปดพร้อม เริ่มหายใจเข้าหนึ่งสองสามสี่ หยุดสี่สามสองหนึ่ง ออกแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งเข้าออกจมูกหายใจเข้าหนึ่งสองสามสี่ หยุดสี่สามสองหนึ่ง ออกแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งไปต่อเข้าหนึ่งสองสามสี่ หยุดสี่สามสองหนึ่ง ออกแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง หายใจเข้าหนึ่งสองสามสี่หยุดสี่สามสองหนึ่ง ออกแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งอีกสองรอบหายใจเข้าหนึ่งสองสามสี่หยุดสี่สามสองหนึ่ง ออกแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งอีกรอบเข้าหนึ่งสองสามสี่ หยุดสี่สามสองหนึ่ง ออกแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งพักสักครู่ ต่อไป สุดท้ายที่วันนี้เราจะฝึกกันเราจะหายใจเข้าจมูกนะ แต่พอหายใจออกให้ทุกคนนะเปิดปากแล้วก็เป่าลมออกไป ตอนที่เป่าลมออกไปทางปากนะฮะให้เขม่าท้องซัดเข้าลมจะผ่านลำคอแล้วออกผ่านช่องปากเป่าออกไปให้แรง หากเหลือความรู้สึกใดๆหรือมันมีความคิดแวบเข้ามาใดๆก็แล้วแต่ ก็ให้แบบ ออกไปเถอะตอนที่เราเป่าลมออกปากจะลักษณะหายใจเข้าลึกๆเงี้ยนะ แล้วหายใจออกทุกคนก็เป่า แบบแรง ชัดแรงมีกำลัง นะคะซัดซัดลมผ่านจากท้องท้องแล้วมาออกลำคอผ่านปากเป่าให้แรงสามครั้งไปกัน หายใจเข้า หายใจออกเป่าแรงๆอ่า ถ้ารู้สึกว่ารอบแรกยังนะคะรอบที่สองจัดท่าให้พร้อมที่จะออกแรงเป่านะ ไปการพร้อมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกเป่าแรง อีกรอบสุดท้ายเนี่ย ใดๆก็แล้วแต่มารวมกันไว้ความอึดอัดใดๆไม่สบายกายไม่สบายใจรวมไว้แล้วก็เป่าออกไปแรงชัด พร้อมหายใจเข้า เป่าแรงเกลี้ยง โอเคค่ะมาถึงจุดนี้ทุกคนเก่งมากแล้วนะผ่อนคลายใบหน้าค่ะ หายใจสบายสบาย มือซ้ายมือขวาเคลื่อนมาทาบไว้ที่บริเวณอก หัวใจ มือซ้ายมือขวามาทาบไว้ที่อกหัวใจนะคะ และทีนี้ให้หายใจเข้าลมหายใจมาถึงหัวใจ หายใจออกใดๆค้างอยู่ในใจเคลื่อนออกไปช้าๆผ่านจมูกไป อีกสักสองลมหายใจเข้า หายใจออก อีกครั้งหายใจเข้า หายใจออก ขอบคุณหัวใจดวงน้อยๆของเรานี่นะคะที่นำพาเรามาฝึกด้วยกันในวันนี้ ขอบคุณ แม้หัวใจเราขนาดน้อยนะ แต่พลังนั้นยิ่งใหญ่ที่ทำให้เราฝึกต้น นะคะให้มาถึงในวันนี้ได้ขอบคุณหัวใจของเราขอบคุณกายจิตจิตวิญญาณ ที่มีกำลัง ฝึกด้วยกัน ในวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีขอให้มีกำลังใจที่เต็มเปี่ยม พร้อมที่จะก้าวย่างไปทำในสิ่งที่ดีมีประโยชน์ด้วยรักเมตตาและปรารถนาดีค่ะ ประนมมือที่อกนะคะหนึ่งโอมและสามชันติด้วยกัน ช่วงเวลาที่ ชันตินะแผ่เมตตากว้างไกลอย่างไม่มีประมาณค่ะ พร้อม เริ่ม โอ ชันติชันติชันติ โค้งศีรษะหัวแม่มือจรดหางคิ้ว ลดมือลงที่พื้น นามัสเตค่ะ นามัสเตนะคะทุกคนขอบคุณที่ฝึกด้วยกันในเช้าวันเสาร์นะคะ ให้เป็นเช้าแห่งสติของทุกคน ขอบคุณมากค่ะ พรุ่งนี้เจอกัน